เป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงอยู่ แต่ไม่รู้จะเลือกใช้สมุนไพรชนิดไหนเป็นตัวช่วยอยู่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอญาแพทย์แผนไทยประยุกต์ คลิปนี้ยาพามาลุยแหล่งเก็บเครื่องยา แหล่งเก็บสมุนไพรขลู่ที่มีชื่อเรียกท้องถิ่นทางอีสานว่าหนาดงัว ทางเหนือว่าขี้ป้านนะคะ
ตามมาเลยค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งเก็บใบชาขลู่ชั้นดีเลยค่ะ เพราะอยู่ในป่าธรรมชาติ อยู่ห่างไกลบ้านเรือนชุมชน โดยเป็นต้นขลู่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยแท้จริง จึงไม่ต้องกังวลเรื่องสารพิษที่อาจปนเปื้อนนะคะ จะมีก็แต่รอยกัดกินที่เกิดจากหนอนและแมลง ที่มีตามธรรมชาติเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเราก็จะไม่รบกวนเขามาก แบ่งกันกินแต่พอดี เก็บได้เท่าที่เก็บได้ เพราะยังไงก็ต้องทิ้งระยะพักเพื่อรอให้แตกใบใหม่ ค่อยมาเก็บอีกทีในครั้งต่อไป สมุนไพรที่เรามีก็เลยจะมีไม่มากนะคะ แล้วก็มีไม่บ่อย เรียกว่าเน้นคุณภาพ ไม่เน้นปริมาณค่ะ มาดูลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันนะคะ ขลู่เป็นไม้พุ่ม ขลู่ขึ้นง่าย ชอบร่มรำไรตามที่ชื้นแฉะ โดยเฉพาะที่ที่น้ำเค็มขึ้นถึง อย่างชายทะเล ใกล้ๆกับป่าชายเลน หรือพื้นที่น้ำกร่อยนั่นเอง แต่บางพื้นที่ก็พบตามป่าละเมาะข้างทาง ถ้าหากพบก็สามารถเลือกเก็บเอาไปใช้ทำเป็นชาได้เลยนะคะ ลำต้นขลู่สูง 1-2 เซนติเมตร ลำต้นและกิ่งก้านมีขนละเอียดปกคลุม ใบเป็นใบเดี่ยวออกแบบสลับรูปไข่กลับ กว้าง 1-5 เซนติเมตร ยาว 2.5-10 เซนติเมตร ปลายใบมน ปลายใบมีขนาดใหญ่กว่าโคนใบ โคนใบสอบ ขอบใบหยักแบบฟันเลื่อย โดยรอบจะมีขนขาวๆปกคลุม ส่วนดอกนั้นจะออกเป็นช่อที่ปลายยอดหรือซอกใบ ดอกเป็นฝอยสีขาวนวลหรือสีขาวอมม่วง กลีบดอกจะแบ่งเป็นวงนอกกับวงใน กลีบดอกวงนอกจะสั้นกว่าวงใน ภายในมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียสีขาวอมม่วงขนาดเล็กอยู่เป็นจำนวนมาก เกสรตัวเมียจะแยกเป็นสองแฉกสั้นๆ วงนอกเป็นรูปไข่ วงในจะคล้ายรูปหอกแคบปลายแหลม ส่วนผลจะเป็นผลแห้งไม่แตก รูปทรงกระบอกรูปไข่กลับขนาดเล็ก กว้าง 0.5 ถึง 1.0 มิลลิเมตร ยาวประมาณ 1.0 ถึง 1.5 มิลลิเมตร ภายในเป็นเมล็ดที่มีลักษณะเป็นฝอยเล็กๆ ส่วนการปลูกและการขยายพันธุ์นั้น จะใช้วิธีการเพาะเมล็ดและปักชำหรือตอนกิ่ง ส่วนสรรพคุณและวิธีการใช้ สมุนไพรทุกชนิด ย้ำว่าสมุนไพรทุกชนิด ไม่ใช่แค่ขลู่เท่านั้นนะคะ จะมีสรรพคุณมากกว่า1สรรพคุณ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ส่วนไหน ส่วนใบ ส่วนดอก หรือว่าใช้ร่วมกับสมุนไพรใด แล้วก็วิธีการใดนะคะ
สำหรับวิธีการทั่วไปตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นิยมใช้
ด้วยยอดขลู่นะคะจะมีรสมัน จึงมักใช้ทานเป็นผักสดคู่กับอาหารประเภทลาบ น้ำตก หรือใช้เป็นผักจิ้มกับน้ำพริก โดยปกตินะคะ เมื่อนำใบขลู่มาผึ่งให้แห้ง ใบขลู่แห้งที่ได้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นน้ำผึ้ง จึงสามารถใช้ชงดื่มเป็นชาได้เลย ส่วนเวลาในการเก็บใบขลู่ให้ได้คุณภาพนั้น ควรเก็บใบชาในช่วงเวลาเช้าประมาณ 6 โมงถึง 8 โมงเช้า จากแสงแดดที่ไม่แรงจัดจนเกินไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะจะทำให้ใบไม่สูญเสียคุณค่าทางอาหารและตัวยาค่ะ ในกรณีที่เราเอามาใช้เป็นตัวช่วยในการลดเบาหวาน ลดความดันโลหิตสูง ลดไขมันในเลือด ช่วยขับเหงื่อ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดอาการบวมน้ำ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดข้อ แก้มุตกิดระดูขาวของสตรี ช่วยแก้ตานซางในเด็ก มักจะใช้ในรูปแบบของการชงดื่มเป็นชา ตอนท้องว่าง หรือก่อนอาหารเช้า ซึ่งวิธีการทำชาสมุนไพรแบบดั้งเดิมนั้น จะใช้วิธีการคั่วร่วมด้วย เพื่อให้สามารถเก็บรักษาคุณภาพของใบชาไว้ได้นาน นั่นก็คือ หลังจากที่คัดใบขลู่ที่สมบูรณ์ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไป นำมาล้างให้สะอาด แล้วก็ระวังอย่าให้ช้ำ แล้วรอให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำใบขลู่มาหั่นเป็นเส้นหนา หรือจะไม่หั่นก็ได้ตามแต่ความต้องการนะคะ แล้วนำมาลวกน้ำร้อนประมาณ 3-5 นาที พอสุกก็ยกขึ้นรอให้สะเด็ดน้ำ จึงนำไปผึ่งลมหรือแดดประมาณ 10-15 นาที หรือจนกว่าจะแห้งนะคะ จึงนำมาคั่วโดยใช้ไฟเบาถึงปานกลางคั่วให้แห้งหรือประมาณ 30 นาที หลังจากนั้นนำใบชาขลู่ที่ได้ มาอบความร้อนให้แห้ง จึงบรรจุในภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะ โดยใบชาขลู่แห้งที่วางขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 800 ถึง 1,000 บาท อาจจะมองว่าราคาสูงนะคะ แต่จะเห็นว่าเป็นกระบวนการทำชาที่ต้องใช้เวลา และมีความพิถีพิถันในการทำมากเลยทีเดียว แต่บางที่ราคาถูกลงเพราะว่านำใบไปตากให้แห้งก็มาบรรจุพร้อมจำหน่าย ราคาก็อาจจะถูกลงมาสำหรับการดื่มชาใบขลู่เพื่อให้ได้รับประโยชน์ทางยา ควรดื่มชาใบขลู่ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่หุ่นและธาตุเจ้าเรือนก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ความเข้มข้นที่ใช้ก็เลยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวชาใบขลู่จะมีรสเค็มกร่อย กรณีของคนปกติที่ไม่มีโรคประจำตัว จะสามารถเลือกทานได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นชาใบขลู่ที่ผ่านการนึ่งแล้วนำมาคั่ว ชาใบขลู่ที่ตากหรือชาใบขลู่สด สามารถเลือกทานได้ทุกรูปแบบ แต่ในกรณีที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานความดันที่ปกติต้องทานยาแผนปัจจุบันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เวลาดื่มชาไม่ว่าจะเป็นชาใบขลู่หรือว่าชาอื่นๆก็ตาม จะต้องระวังในส่วนของความเข้มข้นของชาที่ชงคือไม่ต้มชาแบบเข้มหรือข้น ไม่เคี่ยวยา ไม่ต้มนานจนเกินไป ปกติชงชาเราจะทิ้งไว้แค่ประมาณ 1-2 นาที หลังจากที่ชาออกสีออกกลิ่นก็คือสามารถดื่มได้เลย ไม่ควรเคี่ยวเพื่อให้ได้ความเข้มข้นของตัวยา ส่วนของตรงนี้การที่เราทานเป็นชาอาจจะไม่ส่งผลเสียอะไรกับร่างกาย แต่กรณีที่เราดื่มเป็นประจำเพื่อใช้เป็นยาช่วยลดเบาหวาน ลดความดันโลหิตสูง อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของปริมาณความเข้มข้นของชา เพราะว่าตัวชาใบขลู่จะมีรสเค็มกร่อย อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการกรองของเสียออกจากร่างกายในเรื่องของค่าไต จึงต้องระมัดระวังชาที่ใช้ดื่มนิดนึง ยังไงก็ ฝากระมัดระวังกันด้วยนะคะ ดื่มแต่พอดี ดื่มให้ถูกโรค ดื่มให้ถูกปริมาณ ดื่มให้ถูกสัดส่วน รับรองว่าดีกับสุขภาพแน่นอนค่ะ ส่วนวิธีการใช้อื่นๆตัวอย่างเช่น ใช้ต้นอ่อนตำผสมกับแอลกอฮอล์หลังบริเวณเหนือไตจะช่วยบรรเทาอาการปวดเอวการปวดข้อในโรคข้ออักเสบสาประดงเลือดลมได้นะคะ ใช้ต้นอ่อนต้มน้ำอาบ รักษาหิดขี้เรื้อนใช้บริเวณเปลือกต้น ซึ่งมีรสเมาขื่นหอม มาขูดเอาขนออกให้สะอาด ลอกเอาแต่เปลือก หั่นเป็นเส้นมวนสูบแก้ริดสีดวงจมูก แก้กระษัยหรือจะใช้เปลือกต้น ต้มรมริดสีดวงทวารหนักก็ได้เช่นเดียวกัน จริงๆมีอีกมากมายนะคะ แต่ว่าเอาคร่าวๆเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมหามาทานหรือหามาปลูกไว้ในบ้านกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ